พระสุทธิธรรมรังสีคัมภีรเมธาจารย์หรือท่านพ่อลีธัมมธโร ธรรมะที่แท้จริงอยู่ที่ไหน คำพูด หนังสือ คัมภีร์ เจดีย์ สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงเงาของธรรมะ ส่วนตัวจริงของธรรมะนั้นอยู่ที่จิตใจ ถ้าเชื่อพระพุทธเจ้าแล้ว ไม่ต้องไปซื้อลอตเตอรี่ ถ้าเชื่อความดีแล้ว ไม่ต้องกลัวจน ถ้าเชื่ออาจารย์แล้ว ต้องทำตามอาจารย์สิ ถึงจะถูกต้อง งานทางโลก เขาต้องใช้เวลาทำกันนานๆ บางทีแรมเดือนแรมปี ก็ยังไม่รู้จักสำเร็จ แต่งานทางพระศาสนานี้ ถ้าตั้งใจกันจริงๆจังๆ ไม่นานเท่าไหร่ บางทีชั่วพริบตาเดียว ก็เห็นผลสำเร็จแล้ว เสียงติชม ใครยึดถือก็คือคนโง่ เหมือนกินลมปาก กินน้ำลายของคนอื่นเขา ถ้าเราปรารถนาจะได้ความสุขอันเป็นยอดของมหาสมบัติทั้งปวง ก็ต้องกระทำจิตให้ตั้งมั่นอยู่ในบุญกุศล คือทานศีลและภาวนาให้พร้อมบริบูรณ์ เราจะต้องเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างอันเป็นวัตถุภายในและภายนอกที่เป็นของของเราออกถวายบูชาพระพุทธเจ้าให้หมดสิ้น แม้แต่ชีวิตร่างกายของตัวเอง ใจเปรียบเหมือนเด็ก สติเปรียบเหมือนผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่มีหน้าที่ดูแลควบคุมเด็กให้ดี เด็กจึงจะกินอิ่มนอนหลับ แล้วก็จะไม่ร้องไห้ไม่อ้อน ต้องให้เด็กมีอาหารดีๆ คือพุทธะ ธรรมะ สังฆะ เป็นอารมณ์ มีตุ๊กตาตัวโตๆให้เล่นคือเล่นธาตุทั้งสี่นั่นเอง ท่านพ่อลีธัมมธโร ได้ให้โอวาทธรรมเอาไว้ว่า เราเกิดมาเป็นคน ต้องพยายามไต่ขึ้นไปอยู่บนหัวใจคน เราบวชเป็นพระ ต้องพยายามไต่ขึ้นไปอยู่บนหัวใจพระให้ได้ คนที่รู้จักความดีแต่ไม่ทำความดีก็มี คนที่รู้จักความดีแล้วทำความดีก็มี ฉะนั้นคนที่รู้จักความดีจึงอาจทำความชั่วก็ได้ ถ้าไม่รู้จักหลักของธรรมะคือการปฏิบัติจิตใจ กิเลสนั้นถ้าเราพยายามจะปัดทิ้งจริงๆแล้ว มันก็จะหลุดได้ง่าย คือต้องปัดให้ถูกที่ ถ้าปัดไม่ถูกที่ มันก็หลุดยาก เหมือนเงินหรือวัตถุสิ่งของนั้น ถ้าเราจะทิ้งมันก็ทำได้ง่าย ความเพียร คือสมาธินี้ อาตมาทำจนรู้สึกว่ากระดูกในร่างนี้ มันแข็งเป็นเหล็กไปหมดทั้งก้อน เสือสางอะไร มันจะกล้าดีเข้ามา ไม่กลัวทั้งนั้น จะสู้มันทุกอย่าง ไม่ว่าผีห่า ผีโหง อะไรทั้งหมด ความดีเปรียบเหมือนฝนหรือก้อนเมฆ ซึ่งลอยอยู่บนอากาศเหนือยอดเขาหรือยอดไม้ ความชั่วเปรียบเหมือนป่าหรือที่ลุ่ม ซึ่งมีแต่ต้นไม้ใบหญ้าและน้ำที่ขังอยู่ชื้นแฉะและสกปรก คนดีเหมือนภูเขาหรือต้นไม้สูง ซึ่งย่อมต้องได้รับแต่ละอองฝนชื่นเย็น และปกคลุมไปด้วยก้อนเมฆ พ้นจากความทุกข์เดือดร้อน มีแต่ความเย็นกายเย็นใจอยู่เป็นนิจ ภาวนามยปัญญา ไม่ต้องฟังต้องคิด อาศัยความสงบระงับของจิตอย่างเดียว ก็จะเกิดปัญญา เราจะไปอยู่กับพระพุทธเจ้า หรือจะไปอยู่กับพญามาร คิดดูให้ดี ถ้าเราจะไปอยู่กับพระ ก็ต้องมีสติอยู่กับลม ลมหายใจเข้าออก ด้วยคำภาวนาพุทโธพุทโธให้เสมอ ตัวมารมันจะมาเรียกร้องอย่างไร ก็จงอย่าไปกับมัน จิตเปรียบเหมือนคน ร่างกายเปรียบเหมือนบ้าน ถ้าจิตไปอยู่ที่อื่น ก็เท่ากับเราไม่ได้อยู่ในบ้านของเรา การไปอยู่ในบ้านของเขา ย่อมไม่สุขสบาย เหมือนกับเราอยู่ในบ้านของเรา ดวงจิตของผู้ใดตั้งเที่ยงแล้ว ผลย่อมแนบแน่นอยู่ในดวงจิต และทรงตัวอยู่เสมอ เหตุนั้นท่านจึงเรียกว่าจิตมีธรรมะ จิตเปรียบเหมือนคน ร่างกายเหมือนกับบ้าน ถ้าจิตไปอยู่ในที่อื่น ก็เท่ากับเราไม่ได้อยู่ในบ้านของเรา การไปอยู่ในบ้านเขา ย่อมไม่สุขไม่สบาย เหมือนกับเราอยู่ในบ้านของเราเอง ร่างกายเป็นผู้ไม่รับทุกข์รับสุขอะไรกับเราด้วยเลย ตัวจิตผู้เดียวเป็นผู้รับ เหมือนที่เอามีดไปฟันเขาตาย เขาไม่จับมีดไปลงโทษ แต่เขาจะต้องจับคนที่ฆ่าไปลงโทษ ดวงจิตของเราถ้าดี ความดีจะแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย แล้วก็ซึมซาบไปทั่วถึงลูกถึงหลานด้วย การที่เรานั่งสมาธิทำจิตให้สงบเป็นของไม่ยาก การที่ทำให้ยากเป็นเพราะเข้าใจผิดที่เรียกว่าโมหะ เห็นผิดสำคัญผิดเรียกว่าทิฏฐิมานะ ศึกษาให้เข้าใจเรื่องนี้ก็จะรู้ความจริง ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีเหตุผลทั้งนั้น นิ่งๆอยู่มันก็มีเหตุผล ใบไม้ร่วงมันก็มีเหตุผล คนที่ไม่รู้เหตุผลนั้นก็เพราะไม่มีปัญญา ความรู้จึงไม่เข้าไปถึงเหตุผล ธรรมะที่แท้จริงอยู่ที่ไหน คำพูด หนังสือ คัมภีร์ เจดีย์ สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงเงาของธรรมะ ส่วนตัวจริงของธรรมะนั้นอยู่ที่ดวงจิตเท่านั้น เมื่อเราตั้งใจจะทำความดีนี้ ก็มักมีสิ่งไม่ดีเข้ามาแทรกแซงในดวงจิตคือพวกนิวรณ์ นิวรณ์นี้เรียกตามชื่อของมันมีอยู่ห้าอย่าง แต่ในที่นี้จะไม่กล่าวถึงชื่อของมัน จะกล่าวแต่เพียงตัวจริงของมันเสียก่อนว่า นิวรณ์คืออะไร นิวรณ์คือ สิ่งที่ทำให้ดวงจิตเศร้าหมอง ทำให้จิตใจมืดมัว เป็นสิ่งปิดกั้นดวงจิต ไม่ให้ตั้งอยู่ในองค์ของการภาวนา บารมีเหมือนกับปุ๋ยที่ช่วยให้ต้นไม้งอกงาม แต่ถ้าใครคอยเฝ้าบารมีอยู่ต้องตายเปล่า บารมีนั้นเกิดมีอยู่ที่วิธีการ แขนสองขาสองปากมือตานี่แหละเป็นตัวสร้างบารมีทั้งนั้นทำดีลงไปสิถ้าปฏิบัติใกล้เข้าไปจริงๆจะเห็นว่าโลกนี้คลุกคลีไปด้วยอสรพิษและกองเพลิงทั้งนั้น ถ้าตนมีญาณแล้วจะแลเห็นปราสาทและวิมานของพวกเทวดา ราวกับว่าบ้านของคนจัณฑาล ย่อมไม่ยินดีที่จะอยู่เพราะได้รู้พระนิพพานแล้วอามิสบูชา มีน้ำหนักเพียงห้ากิโลกรัม แต่ปฏิบัติบูชามีน้ำหนักถึงร้อยกิโลกรัม อามิสบูชาจึงเป็นสิ่งที่ทำได้เฉพาะกาลเท่านั้นส่วนปฏิบัติบูชา ทำได้ไม่จำกัดกาลเวลาสถานที่หรือบุคคล เหตุนั้นพระพุทธเจ้าจึงทรงยกย่องว่าปฏิบัติบูชาเป็นการบูชาอันเลิศอามิสบูชา มีน้ำหนักเพียงห้ากิโลกรัม แต่ปฏิบัติบูชามีน้ำหนักถึงร้อยกิโลกรัมเหตุนั้นพระพุทธเจ้าจึงทรงยกย่องว่าปฏิบัติบูชาเป็นบูชาอันเลิศปริยัติเรียนรู้คัมภีร์ ปฏิบัติดีขัดเกลากิเลส ปฏิเวทรู้แจ้งผลทุกข์ธรรมดาของปลาย่อมเห็นน้ำเป็นของสนุกเพลิดเพลินฉันใด บุคคลผู้หนาแน่นไปด้วยอวิชชา ก็ย่อมเห็นเรื่องยุ่งยุ่งเป็นของเพลิดเพลินเป็นของสนุกเหมือนกับปลาที่เห็นคลื่นในน้ำเค็มเป็นของสนุกสำหรับตัวมันฉันนั้นเวลาหายใจเข้า ลมภายใน จะต้องสะเทือนให้ทั่วถึงกันทั้งสามส่วนมีปอดหัวใจตับ กระเพาะอาหาร ลำไส้ซี่โครงกระดูกสันหลังเป็นต้น ถ้าไม่สะเทือนทั่วนั้นไม่ใช่ผลของสมาธิคนที่ไม่มีทานศีลภาวนา พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นคนยากจนพระพุทธองค์ฝังความชั่วทั้งหมดของพระองค์ไว้ ภายใต้ต้นโพ เมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีมาแล้ว เราทั้งหลายก็ควรฝังความชั่วของตัวเราเองเช่นพระองค์บ้างความเจ็บไข้นั้นเป็นของดี เป็นเครื่องค้ำจุนพระศาสนา ถ้าคนเราไม่เจ็บไม่ป่วย ก็คงไม่มีใครนึกถึงพระพุทธเจ้า ไม่นึกถึงวัดวาอารามกันธรรมะ เมื่อเกิดขึ้นแล้วไม่ตาย ตายแล้วไม่เกิด ตายไม่เกิดหมายถึงกิเลสอวิชชาตัณหาอุปทานดับ เกิดไม่ตายหมายถึง พุทโธธัมโมสังโฆ ซึ่งอยู่ในโลกไม่มีวันสูญไปไหนภาวนามยปัญญาไม่ต้องฟังไม่ต้องคิด อาศัยความสงบระงับของจิตอย่างเดียวก็จะเกิดปัญญาการภาวนานั้น ถึงแม้ จะไม่ทำให้เราสำเร็จมรรคผลได้ในชาตินี้ ก็ย่อมเป็นปัจจัยให้เราเป็นผู้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดในชาติหน้าการเจริญภาวนาจนเกิดปัญญา ก็เป็นวิชชาจรณสัมปันโน ได้รับความสุขกายสุขจิตเป็นสุขโต รู้แจ้งในส่วนต่างๆของร่างกาย เป็นโลกวิทู หมดความกังวลห่วงใยในสังขารเป็นอนุตตโร เป็นผู้บริสุทธิ์บริบูรณ์ เป็นปุริสธรรมสารถิสัทธา เป็นผู้ขับรถคือพาตัวเราเดินตรง ไปถึงจุดที่หมายคือพระนิพพาน พระสุทธิธรรมรังสีคัมภีรเมธาจารย์หรือท่านพ่อลีธัมมธโรมนุษย์ ย่อมปรารถนาความดีความสุข ถ้าใครขาดการศึกษาอบรมทางด้านจิตใจ ย่อมประสบความดีความสุขได้ยาก ความไม่สงบเกิดขึ้นจากความคิดความโง่คืออวิชชา ถ้ารู้จริงแล้วก็ไม่ต้องคิด สิ่งใด ที่ยังไม่เห็นไม่รู้ต้องดูฟังให้รู้ด้วยตาหูใจ ดูมันฟังมัน นึกคิดพิจารณาให้มันแจ่มแจ้ง ถ้าความคิดกำเริบก็ทำให้มันรู้แล้วมันก็จะไม่คิดศีล เราต้องรักษาให้เท่ากับหัวของเรา ศีลขาดก็ต้องเท่ากับคอขาด ศีลขาดดีกว่าไม่มีศีลเลย เพราะคนนุ่งผ้าขาด ย่อมดีกว่าคนเปลือยกาย ความดีเป็นของผู้ทำ ไม่ใช่ของคนโง่คนฉลาดคนมีหรือคนจนศีลบริสุทธิ์ก็เปรียบเหมือนกับผ้าขาว ธรรมดาราคาเม็ดละสิบบาท ถ้าเราทำสมาธิด้วยก็เหมือนเราเขียนลวดลายลงในผ้าขาว มันจะมีราคาสูงขึ้น ถึงเม็ดละสี่สิบบาท จิตของเราก็เช่นเดียวกัน จิตที่เป็นสมาธิ ปัญญาก็เกิดก็ย่อมเป็นผลราคาสูง ต้องทำ แล้วจึงจะรู้ รู้แล้วมันถึงจะละ ต้องทำเหตุเสียก่อนแล้วผลก็ย่อมเกิดขึ้นเองหายใจมีสติก็เปรียบเหมือนเราได้สร้างพระพุทธรูปไว้ในตัว ถ้าขาดสติพระพุทธรูปก็ละลายฉิบหายไปหมด ร่างกายของเราเปรียบเหมือนเบ้าสติเหมือนเครื่องหลอม ถ้าเผลอสติก็เท่ากับเททองไหลออกจากเบ้าทั้งหมดขณะที่นั่งเจริญสมาธิภาวนาอยู่นี้เท่ากับเราได้สร้างพระพุทธะอยู่ ถ้าเผลอสติไปก็เท่ากับพระของเราแขนขาดบ้างคอขาดบ้าง ไม่สมบูรณ์ เรานั่งอยู่นี้ก็มีกายสงบอย่างพระ วาจาเราก็สงบนี่เป็นลักษณะของพระภายนอก ธรรมะ ก็ได้แก่เราทำใจสงบขาดจากนิวรณ์อดีตอนาคต สังฆะก็คือเราทำความเพียรบากบั่นให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปไม่ท้อถอย พระพุทธรูปเป็นพุทธนิมิตภายนอกสำหรับเป็นที่กราบไหว้สักการะ ธรรมะภายนอกสำหรับให้คนได้สดับฟังศึกษาเล่าเรียน สังฆะภายนอกสำหรับเป็นพี่เลี้ยงคอยตักเตือนว่ากล่าวสั่งสอน ส่วนรัตนะภายในนั้นคือ กระทำพุทธธรรมสังฆะให้มีขึ้นในจิตในใจ บุคคล ผู้สำรวมระวังดีแล้ว ย่อมพ้นจากบ่วงมารได้ บุคคล ย่อมต้องการความดีและความบริสุทธิ์ ความดีและความบริสุทธิ์นี้ จะมีขึ้นได้ก็ด้วยความสำรวมระวังคือ ระวังกายระวังจิต ถ้ามีความสำรวมระวังก็เรียกว่าศีลคือ มีความปกติกายวาจาใจเรียกว่าสติสังวรสละกายบูชาพระพุทธ สละวาจา บูชาพระธรรม สละใจ บูชาพระสงฆ์ ตั้งใจอุทิศตัวของเราให้เป็นกุฏิ แล้วก็นิมนต์พระพุทธเจ้า เสด็จเดินจงกรมเข้าไปในช่องจมูก ด้วยลมหายใจเข้าพุทธออกโธ ทำดังนี้ พระพุทธเจ้าก็ต้องมาอยู่กับตัวเรา คนที่มีใครแลเห็นใจ เวลาจะตายหนักคิดว่ามันดี แต่อาตมานั้นเห็นตรงกันข้าม คิดว่า ถ้าเวลาจะตายจริงๆแล้วจะหนีไปอยู่คนเดียว ไม่ให้ใครแลเห็นเลย การตายแบบนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดของอาตมาด้วยอย่าเห็นแก่กิน อย่าเห็นแก่นอน กลางคืนสว่างด้วยพระจันทร์ กลางวันสว่างด้วยพระอาทิตย์นั้นมันเป็นเรื่องของโลกแต่เรานั้นลืมตาก็ต้องให้มันเห็นหลับตาก็ต้องให้มันรู้ทั้งกลางวันและกลางคืนอิทธิฤทธิ์ ต้องเกี่ยวแก่การสะสมอำนาจจิตใจ นึกคิดบุญญฤทธิ์มีเอง ด้วยอำนาจบุญที่เขาน้อมจิตเคารพเชื่อถือ อำนาจบุญนั่นแหละมาช่วยเขาไม่ใช่พระพุทธเจ้ามาช่วย